สบายดีมื้อนี้ก็มาพบกับสาวเพ็ญในช่องไทยลาวชาวอิสานเนาะจ้ามื้อนี้มื้อนี้ก็สาวเพ็ญสิพามาเบิ่งอันบรรยากาศเนาะตักบาตรเทโวเนาะเป็นอัน มื้อพระพุทธเจ้าเปิดโลกเนาะสามโลกเนาะอันแล้วก็ เป็นประเพณี เป็นประเพณีของชาวพุทธเฮาเนาะ อันมื้อนี้ก็มีตักบาตรเทโว เดี๋ยวสาวเพ็ญสิให้เบิ่งบรรยากาศเด้อ บรรยากาศ สาวเพ็ญสิให้เบิ่งบรรยากาศเด้อ บรรยากาศในการ บรรยากาศเมืองไทยเนาะ แต่ละคน อันนี้ก็
ไม่ใช่เด้อ
อันของ
แม่
นี่ อันยังนะแม่
ฮะ
อันยังนะ
ก็ไม่ใช่นะเคยรูปแม่บางโตก็เคยอ่ะเลย
โอ้ย เห็นนะสิได้งามๆ อันนี้ก็เป็น เตรียมเตรียมอัน ถ้าใส่บาตรเนาะใส่บาตร <laughs> เตรียมเตรียมถ้าใส่บาตร ตักบาตรเทโวเนาะบ้านเฮาก็ได้ เป็นมื้อนี้ก็เป็น มื้อ ค่ำหนึ่งเนาะ แรมค่ำหนึ่งเนาะแรมค่ำหนึ่ง โอ้นั่นมาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ได้เบิ่งได้เบิ่งจะนำเพิ่นนี่ละ
บ่ บ่ถ่ายคลิปจะลง YouTube ถ่ายคลิปลง YouTube อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเนาะระหว่าง การรอเนาะ รอ นี่ก็เป็นคือบรรยากาศเนาะในการ ถ่ายเอ่อในการอัน ไลฟ์สดเนาะเออบ่แม่นไลฟ์สดเนาะอันอันนั้น ในการท่าตักบาตรเนาะ ตักบาตรเทโวเนาะ นี่ก็เป็น อ่านี่
ถ่ายเต้า
เออ
นี่น้ำจำ
ถ่ายกัน
มันมัน เออเออ คนแข็งแรงนะสุ
นี่ว่าเพ่น
ของเงียบหนูเป็นจรุกเงียบทะละ กระนัง ไอ้น้องลบ
ตา ไปกับหัวกัน
ใส่ถุงถุงย่ามถุงย่ามเด้อทิพย์
แล้วคุย ไปเจ้า
มาม่าอร่อยอร่อย
มาม่าอร่อยอร่อยเห็นพระได้มาม่า
มาม่าอร่อยอร่อย
มาม่าอร่อยอร่อย
นี่ก็เป็นการ เห็นปะ ถ่ายได้เด้อถ่ายได้เด้อ บ่ทันได้ทั่วเนาะ อันนี้ก็เป็น เพิ่นอัน อันนั้น ล้อมวัดเลยเนาะ
วันนี้ประมาณกา นี่กาดักมาเลย จนมาดัลเออดักมาเลยมา
ដាក់តាងទេឲ្យចាស់នេះប្រកាសចាំដាក់នោះទៅ
โอ้มามาทางนี้อีกเนาะ ทางนี้ก็มีคนเนาะหลายเนาะ ว่าแต่คนที่น้อยๆนะมื้อนี้ตักบาตรเทโวกัน
ทำบุญด้วยกันค่ะ
ทำบุญด้วยกันนะ
พูดเสียงดังหน่อย
ฮะ
ไลฟ์สดเสียงดังๆหน่อย
ไลฟ์สด ฮะอ้าวบ่
ไอ้นายสิทำตอนนั้นเคยมึง
ตัดเคยมุกบ่
เคยมันเก่งค่ะ
นี่แล้ว มารวมจิตรวมใจเนาะทำบุญ อันตักบาตรเทโวเนาะมื้อนี้เนาะ แต่ละคน อันนี้ก็เป็น วัดบ้านทุ่งยาวเด้อมื้อนี้ ถ่ายแล้ว ถ่ายใส่แล้วใส่ทางนั้น
ไอ้น่ะประกาศไอ้น้อย
เงินใส่ในย่าม ดอกไม้ธูปเทียนอ่ะใส่พระ
ออกมาก็มองไปออกมาทุกเทียน
เออเออเออยืนคู่กันแน่ยืนคู่กันแน่เออเออ โอ้เนาะมาทางนี้อีกง่ายเนาะอ้อมอ้อมวัดเลยเนาะนี่เนาะคนหลายขนาด แต่เพ่นว่าแต่สิคนน้อยๆเด้มื้อนี้เด้เออ ว่าแต่สิคนน้อยๆมีแต่นางฟ้านางสวรรค์เนาะมาใส่บาตรบาตรใส่บาตร
ใส่บาตรวันนี้
เออ อืม
สวยแล้ว
เออ มาตักบาตรหยัง
ตักบาตรเทโวค่ะ
เอ อจากวัดเทโวนะอยู่บ้านทุ่งยาวเนาะ
บาตรทุ่งยาวจ้า
นี่เนาะเออ โอ้ยมีแต่คนงามๆเด้อมื้อนี้เด้อ งามขนาดเลยเนี่ยมื้อนี้ โอ้ย มีแต่นางฟ้านางสวรรค์เนาะมีแต่นางฟ้านางสวรรค์เนาะ
มีคนตามหลัง <coughs> นาง
เอาไปลงไว้นี่อยู่บ่
แม่น
ครับพี่เพน
ฮะ
เหยียบหมา
โอ้ ครับครับ มีแต่นางฟ้านางสวรรค์มีแต่คนงามๆเนาะมื้อนี้เนาะ เออ หนูหนูหนูมาใส่บาตรอะไรคะวันนี้ หนูมาใส่บาตรอะไร
ตักบาตร ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง
ตัก โอ้ข้าวสารอาหารแห้งตักบาตรเทโว
จ้า
เออ อาย
งามขนาด
อายอายอาย อายเนาะ สาวเพ็ญสิให้เบิ่งบรรยากาศเนาะ
อืม
บรรยากาศบ้านทุ่งยาวเนาะ อันนี้จะเป็นวัดบ้านทุ่งยาวบ้านเฮา
เออเคยเห็นอัน
ร่วมใจใส่ศรัทธา
อยู่เมืองลาวเพิ่นเบิ่งอันพญานาคมันมันโผล่มันคืน
เออ เออวันขึ้นสิบห้าค่ำเด้
อืม ไอ้บ้านประมาณโกนแต่พญานาควังไพก็วังไพพญานาค
บังไฟพญานาคอืม ขึ้นสิบห้าค่ำ จ้าเอ๋หมวยหมวย <laughs>
ถอดรองเท้าใส่บาตรนะ
ตักบาตรเนาะ ถอดถอดรองเท้าใส่บาตรแล้วเออ
แม่น
เพิ่นบอกว่าถอดรองเท้าใส่บาตรเนาะ เออ ตักบาตรตักบาตรเทโว หันหน้ามาหน่อยคุณหมอ เออ นี่เป็นคุณหมอเนาะ ฝรั่งน้อยฝรั่งน้อยอยู่นี่เนาะ เอ้ย จ๊ะเอ๋หนูมาใส่บาตรเหรอลูกหนูมากับใคร
มาใคร
มากับแม่ เออมาใส่บาตรกับแม่บอก ใส่บาตรเทโวเนาะมีแต่คนงามๆเนาะมื้อนี้เนาะ งามหลายงามหลาย เป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะมื้อนี้เนาะ งามเนาะมีแต่คนงามๆโอ้ยนี่
คนถ่ายรูปยิ่งสวย
โอ้ยนางฟ้าชุดสีเดียวกันเลยนะเขาเป็นนางฟ้า
ผู้ใดใส่เสื้องามแท้
ฮะ โอ้ยเสื้อตั้งแต่ดน
สุดทั้งคุณงามจ้ะ สุดทั้งคุณงามเนาะ
เนาะแม่นอยู่นั่นน่ะทางนี้ก็งาม
อ้าวซื้อมาบ่บ่ได้ บ่ได้ตัด
ลาวพุ่นแล้ว
บ่ได้ตัดเองบ่บ่ได้
ฮะ บ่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 
โอ้เสือเอามีขายจะเอาแบบใด
เออ
คอยละมากกระดุมมันนะ
เออเพิ่นก็สิไปวัดเอาโตเจ้าของได้ได้เลยเพิ่นเป็นผู้น้อย
เออ เออ
กระดุมมันหลายงามดีทำมากจังซี่ล่ะกระดุม
เนาะ เพิ่นเพิ่นย้องว่าสาวลาวงามเนาะเอ้
สาวลาวงามอยู่แล้วจะงาม
ย ก็งาม
กระดุมมันงาม
นะ กระโอ้มันย้องกระดุมงามซื่อๆเนาะ
คนก็งามนั่นล่ะ
จากบาทเทวเออ คนก็งาม
เออคนก็งาม
อืม อธิษฐานเด้อให้ถึกรางวัลที่หนึ่งเด้อ
ใกล้ใกล้ฮอดบ้านเฮาแล้วเนาะ
จ้า
ฮอดตะมุนฮอดยาโพแล้ว
ฮอดแล้วเออฮอดตะมูนตอนอย่างแล้วใกล้ฮอดบ้าน
อ่า งวดนี้ก็ถึงยาว
ใกล้ฮอดบ้านทุ่งยาวแล้วเนาะ เอาเอารางวัลที่หนึ่งเด้อ
เอารางวัลที่หนึ่งอยู่ดอกงวด
เออ อติลาอติลา คนสิเล่นกล้องไงข้างหลังไง
เอาว่าให้ใส่ก้อนในหิวของซอยแน่เว้ย
มา
เล่นไรมาผี
นี่เนาะโอ้คนโอ้ยคนหลายอีหลีเนาะ หลาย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 มื้อนี้มื้อนี้คนหลายแฮง อืม บุญใหญ่เนาะใครก็ อันนั้น คนหลายคนหลาย โอ้ อ้าย ใส่ชุดสวยแต่เกิบบ่เข้าเลย
เดียวกับเกิบ
โอ้ยมีแต่นางฟ้านางสวรรค์นี่มีแต่คนงามๆเลย เนาะเอออ้าวมายืนทางนี้ ยังไม่ได้ใส่บ่
ใส่ได้กูแต่ก็ไม่เยอะนี่ใส่เลยเหรอ
ยังไม่ได้ใส่ โอ้โอ้ใส่แล้ว โอ้อ้ายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวยอ่ะ
โอ้ย มากับเขาด้วย เปิดแม่หน่อยเปิดแม่หน่อยจะได้เห็นหน้าเอ้ย
โอ้ยบ่มากเลย
อีหยัง หายใจบ่ออก เอ้ยมีแต่นางฟ้านางสวรรค์ตัวนี้แด
บ่ได้แต่งหน้ามาเลยนี่
้ บ่ คือบ่แต่งมา
มัน
ได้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 
สาวหลายเอ๊ะคนน้อยก็อยากใส่บุญน้ำเขาเด้อจ้า
เออ อ้าวเอ้ยเจ้าก็มาบ่
เป่าแห้ง
เฮ้ยอ้าวบ่ดำอีก
มาแล้วนะ
โอ้ย อันสุดท้ายจะสุดท้ายจะมาเห็นคนเจ้าของเนาะ
เผื่อว่าท่าน
เออ
เดี๋ยวประท่านดีข้าแต่ย่าง
ใส่แล้วแล้วเนาะ ใส่แล้วแล้ว อันนี้ทางนี้คนใส่เสร็จแล้วเด้อเอ้ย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  เราไม่รู้จักกันนะ
ค่ะ
อันนี้เพิ่นก็นั่งท่าเนาะ นั่งรอนั่งรอ
มาตายเอา
สวัสดีค่ะ
มาตายเอาคนขี้ลาย
เออมาแล้วมีแต่คนงามได้มือนี้บ่มีไผขี้ไล่เลยได้มือนี้
ขี้ลาย
เนาะ
มีแต่คนงาม
เปิดเปิดแมสแน่เปิดแมสแน่เปิดแมสแน่เออ
งามมากเลย
มีแต่คนงามๆเลยมื้อนี้
มีคนงาม
ถ่ายไปให้ฟังลาวเบิ่งได้นี่ได้
มาดอกแล้วบ้างไง
เออ
มาดอก
ให้แม่ดองเบิ่งแน่เนาะเออ แม่แม่แม่ดองทางนี้คิดฮอดบ่
ฮอดอยู่
คิดฮอดอยู่ จ๊ะเอ๋ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนั่งท่าเนาะ นั่งท่านั่งท่าน้องคุณเอ้ย เทวดาน้อยนี่ เทวดา
หรือสลา เพื่อนางบานรับเสียรับทัวร์ ในไนเจียเรียนอ้อในเจียเรียบ้านในเจีย
อันนี้ก็หลังจาก หลังจากพระสงฆ์อนุโมทนาเนาะ อัน สุดท้ายแล้วเนาะ งานพิธีมีอย่างจบหมดแล้วเนาะ จังใดก็สาวเพ็ญกับภาคฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อฝากกดติดตามกันแน่เนาะ อันขอบใจและขอบคุณอันสำหรับ ผู้ติดตามเนาะอันติดตามก็ ร้อยสี่สิบแปดคนร้อยสี่สิบแปดท่านแล้วเนาะ ก็ขอขอบอกขอบใจนำผู้อันผู้ยังติดตามอยู่เนาะก็ขอบใจหลายๆก็ขอให้มีแต่สุขภาพเจริญ สุขภาพแข็งแรงมีความสุขความเจริญเนาะให้ร่ำรวยเงินทองถือกันลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อ ขอบใจหลายๆสำบายดี บ๊ายบาย อันนี้ ถ่ายรูปกับ เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี ใส่บาตรเลยแล้ว มาใส่บาตรงามขนาดเลยเนาะมื้อนี้เนาะ